สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEAN GEER Podcast วันนี้อยู่กับผมณัฐ ณัฐพล หลังจากคลิปก่อนที่เราเคยคุยกันถึงเรื่องคิดลบก็ไม่ได้แย่เสมอไป ผมได้กลับไปดูหนังเรื่อง Batman The Dark Knight อีกรอบหนึ่ง แล้วมันทำให้ผมได้ข้อคิดบางอย่างครับจากหนังเรื่องนี้ เกี่ยวกับประโยคที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่เอาจริงๆแล้วหลายครั้งที่เราเห็นมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเลยใช่ไหมครับ บางคนทำดีแต่กลับโดนหลอก โดนเหยียบย่ำ แต่บางคนที่ ทำไม่ค่อยดีนักครับกลับมีชีวิตที่ดีเฉยเลย แล้วแบบเนี้ยเรายังจะเชื่อคำคำนี้ได้อยู่ไหม ความดีสำหรับคุณหน้าตามันเป็นยังไงครับ มันคือการไม่โกหก การช่วยเหลือผู้อื่น หรือ การไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่า ความดีตามความหมายของพจนานุกรมก็คือคุณสมบัติที่ดีตรงข้ามกับความชั่ว พูดง่ายๆคือสิ่งที่มีประโยชน์ มีคุณค่า ทั้งต่อตัวเราเองและต่อผู้อื่น โดยไม่เบียดเบียนกัน มาตรฐานความดีหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกฎหมาย คือกติกาที่มนุษย์สร้างไว้เพื่ออยู่ร่วมกัน มันไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่มันคือหลักการที่ทำให้คนในสังคมไม่ทำร้ายกัน เป็นข้อตกลงกลางๆที่ทุกคนพอจะยอมรับได้ และที่ต้องมีมาตรฐานความดีก็เพราะว่าคนแต่ละกลุ่มมีบริบทที่ต่างกัน ความดีที่ยึดถือก็จะไม่เหมือนกัน บรรทัดฐานของความดีก็จะไม่เท่ากัน เช่น สิงโตในฐานะผู้ล่า ความดีก็คือการล่าเหยื่อมาเลี้ยงฝูง สำหรับม้าลายในฐานะเหยื่อ ความดีก็คือการช่วยกันหนีจากสิงโตเพื่อไม่ให้ถูกล่า ในมนุษย์ก็คือ กลุ่มอาชญากรนะครับ ความดีของพวกเขาอาจจะเป็นการหลอกลวงเหยื่อได้สำเร็จ สำหรับเราในฐานะปุถุชนคนธรรมดา ความดีก็คือการช่วยเหลือกัน ไม่ให้ถูกกลุ่มอาชญากรเนี่ยหลอกลวง หรือก็ทำบางสิ่งบางอย่างกับพวกเรา แล้วทำไมหลายครั้งเรารู้สึกว่าทำดีไม่เห็นได้ดีเลย นั่นอาจจะเป็นเพราะว่า เรากำลังเอามาตรฐานความดีครับไปเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ภายนอก ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราคาดเข็มขัด เราไม่ดื่มก่อนขับ ไม่ผ่าไฟแดง คุณอาจจะไม่ได้รวยขึ้นนะ ไม่ได้มีใครมาปรบมือให้คุณ แต่สิ่งที่คุณได้แน่ๆเลยก็คือความสบายใจ ทุกครั้งที่ผ่านด่าน คุณไม่ต้องหลบ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องระแวง แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณฝ่าฝืน เพราะคิดว่าใครๆเขาก็ทำกัน ต่อให้ไม่โดนจับ ต่อให้ไม่เจอด่าน ใจของคุณมันก็จะไม่สงบใช่ไหมครับ ความกลัวมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ในใจของคุณ เพราะงั้นถ้าทำดีได้ดี มันอาจจะไม่ใช่รางวัล แต่มันอาจจะคือความสบายใจที่เราได้รับมันทันทีในตอนที่เราทำสิ่งที่ถูกต้อง พจนานุกรมระบุไว้ว่าประโยชน์ของความดีนั้นจะเกิดต่อตัวเราเองและผู้อื่น คือเริ่มต้นจากที่ตัวเราเองครับ เราค่อยส่งต่อให้ผู้อื่น ตัวละครที่น่าสนใจในหนังเรื่อง Batman The Dark Knight ที่ตรงกับใจความสำคัญของคลิปนี้นะครับสำหรับผมนะ คือเจมส์กอร์ดอนครับตำรวจธรรมดาธรรมดาคนนึงเลย ไม่ได้มีพลังวิเศษ ไม่ได้มีชุดเกราะอะไร มีแค่ใจที่เชื่อว่าความดีเนี่ยมันมีอยู่จริง และเขาก็ไม่เคยหมดศรัทธาต่อความดี เขายังมุ่งมั่นทำเพื่อสิ่งนี้อยู่เรื่อยๆ แต่ตัวละครฮาร์วีย์เดนนะครับอัยการหนุ่มที่ทั้งเมืองยกย่อง และเป็นความหวังใหม่ของชาวเมืองเนี่ย ในฐานะผู้ที่ยึดถือความดีเป็นที่ตั้ง ยึดมั่นในความถูกต้อง กลับหมดศรัทธาในความดี หลังจากที่สูญเสียคนรักไป จนกลายเป็นความเชื่อที่ว่าทำดีก็ไม่เห็นจะได้ดีเลย ภาพยนตร์เรื่องนี้มันสอนว่า อย่าให้ความดี มันขึ้นอยู่กับรางวัล ไม่งั้นวันหนึ่งเราจะกลายเป็นฮาร์วีย์เดนโดยที่ไม่รู้ตัว อย่าเพิ่งท้อนะครับ ถ้าสิ่งดีๆที่คุณกำลังทำมันยังไม่มีใครเห็น ยังไม่มีผลลัพธ์ที่ทำให้รู้สึกว่าได้ดี เพราะเอาจริงๆแล้วคุณได้รับมันไปแล้วตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณได้ทำมัน นั่นก็คือความสบายใจ ความรู้สึกที่เราไม่ต้องหลบ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องโกหกใคร แค่นั้นแหละครับ ก็พอแล้ว ลองคิดดูนะครับ เวลาที่ คุณปวดหัวหนักๆคุณต้องการชื่อเสียงเงินทอง หรือแค่ต้องการให้อาการปวดเนี่ยมันทุเลาเบาบางลง เพราะบางครั้งรางวัลของความดีมันก็ไม่ใช่การที่เราจะได้รับอะไรบางอย่างเพิ่ม แต่มันคือการที่เราไม่ต้องเสียอะไรไป ความสงบในใจนี่แหละครับ คือผลลัพธ์ของการทำดีที่มีให้คุณตลอด จงเชื่อครับว่าทุกสิ่งดีๆที่คุณทำมันจะกลับมาหาคุณแน่นอน มันจะกลับมาหาคุณเสมอ อาจจะไม่ใช่ชื่อเสียงเงินทอง แต่อย่างน้อยมันจะกลับมาในรูปแบบของใจที่เบาสบาย หลังจากฟังเนื้อหาในวันนี้แล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาให้ผมอ่านบ้างนะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ